สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ เมื่อวานก็ติดภารกิจนะครับทำให้หาคลิปไม่ทันเนาะ บางทีนะครับต้องใช้เวลาเดินทางหาทั้งวันนะครับ เพื่อคลิปคลิปเดียวเนาะ ก็วันนี้แอดมาตามช่างโดะนะครับ ก็มีประเด็นน่าสนใจนะครับ แล้วก็มาย้ำฝันเก่าด้วยนะครับ ส่วนเพื่อน เอฟ ซี ที่สอบถามมานะครับ ว่างวดนี้เหมือนว่าแอดจะ สรุปโค้งสุดท้ายในใจเสร็จแล้วนะครับ ก็ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะสัญญาณมันงวดนี้ค่อนข้างชัดเจนเนาะ แต่ก็ต้องรอรอดูคลิปคุณยายนะครับ ว่าจะมีประเด็นอะไรที่จะทำให้ ความรู้สึกแอดเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ แอดว่างวดนี้น่าจะ น่าลุ้นอยู่นะครับ น่าลุ้นทีเดียวนะครับ เพราะว่า คิดว่าสัญญาณมันชัดเจนเนาะ เดี๋ยวไปพบกับช่างโดะกันนะครับ วันนี้อยู่ไหนเนาะ สวัสดีครับช่างโดะ
สวัสดีครับ
โอ้ยยังไงเนาะช่างโดะ งวดก่อนนั้นที่เราคุยกัน
ครับผม
เลขกุญแจมันไปออกไอ้ลาวใช่ไหมหนึ่งแปดลาวพัฒนา
ครับผม
อืม
แล้วมันไปออกไอ้เลขที่ผมพูดไอ้เจ็ดกับแปดนี่มันมา
อืม
มันก็มาจริงๆแต่ว่าไม่ได้จับคู่ไง
เออ ครับ อืม เนาะ
เออ แล้ว
อืม
มันมีไอ้ผมพูดจำได้ว่า ผมพูดอยู่ตังห้าบาทไปด้วย
อ๋อที่เขาให้ห้าบาท
ใช่ไหม ใช่
อืม ใช่ใช่
ไอ้เราก็พูดแต่ทะเบียนรถ
อืม
กับไอ้เลขกุญแจ
แต่โอ้โหงวดนี้ก็ถือว่าโอ้วันนี้ไม่เห็นรถเนาะไม่อยู่
ครับผม
เออ ก็ถือว่างวดนี้ก็มาย้ำย้ำฝันเก่าด้วย แล้วก็ฝันใหม่
ครับ ครับผม
เอาเอาฝันใหม่ก่อนงวดนี้ฝันว่ายังไงช่างดู
ฝัน ผมฝันว่าผมได้ไปนอนคล้ายๆกับโรงพยาบาลนี่แหละ
อืม
พอผมนอน สักเดิน พอผมนอนจากโรงพยาบาล พอเดินจะออกมาเล่นข้างนอกใช่ไหม
อืม
ตามระเบียง แล้วทีนี้ไม่รู้มีเด็ก
อืม
จากไหนมามันเดินคลานมา มาหา
โอ้คลานเหรอ
ครับผม
วิเด็กอ่อนอย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่ใช่เด็กอ่อนนะมันคล้ายๆเด็กว่าหัดเดินนะ
อ๋อ
เออ แล้วเราก็ไปเล่นกับเด็ก แล้วทีนี้พอเราในฝันเราจำได้ว่า เด็กเขาคล้ายๆกับว่าเขาพูดบอกนะ
อืม
เออนี่ก็พูดเป็นตัวเลขให้นะ
อืม อืม
เออเขาพูดว่า ห้า เก้าสอง อืม
อืม เด็กหัดเดิน แล้วก็เพิ่งถ้าดูไปเหมือนหัดพูดด้วย
ครับผม ใช่
อืม
เขาพูดเป็นตัวเลขมาให้ผมฟังเลยนะ
เออ
แล้วพอผมหยอก เขาไปอีกที แล้วทีนี้เขาก็พูดมาอีก อีกตัวก็บอกว่าศูนย์สอง
อ๋อ เขาบอกสองครั้งเลย
ครับผมก็พูดเป็นสองครั้งเลยนะ
คือคือยังไง ช่างโดะได้อุ้มเขาไหม
เออผมไม่ได้อุ้ม คล้ายๆกับว่า เราไปหยอกกับเขาเล่นอ่ะ
อืม
เออ แล้วเด็กก็พูดแบบ ให้มาลอยๆไง
อืม โดยที่ไม่ต้องถามเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วพอสักพักผมจะถามลุงทีนี้ผมจะกลับไปนอนที่เตียงด้วย ยังไงรู้ผมก็รู้สึกปวดเยี่ยวเลยทีนี้ ฝันของผมก็มันหายไปเลยไง ผมจำได้แค่นั้น
อืม อ๋อ ไอช่วงกี่โมงครับช่างโดะช่วงตื่น
มันคล้ายๆกับราวๆกับ เที่ยงคืนนี่แหละ
เหรอโอ้ฝันเร็วอีกแล้วเนาะ
ครับผม ครับผม
อืมน่าสนใจเนาะเด็กมาบอกเนาะ
ครับผม
อืมคือ คิดว่าตัวเองอยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่คล้ายๆว่าเป็นคนนอนนอนคล้ายๆว่าตัวเองเป็นไข้แล้วไปนอนอยู่โรงพยาบาลอ่ะ
อืม อืม แต่วันนี้ยังไม่ไปฝันเห็นรถใช่ไหม
อย่างอย่าง
อ๋อ
ไม่แน่ผมวันอาจมันอาจจะตาม
ก็ก็เนี่ยวันนี้ก็ถือว่ามาย้ำฝันฝันเก่าด้วยเนาะ
ครับผม
อืมเพราะยังไงช่างโดะถ้าฝันว่าหายเนี่ยแอดว่าต้องตามสักงวดสองงวด
ครับผม
เนาะ อืมแล้วหวยก็ออกวันที่สามสิบด้วยเนาะ
ครับผม
อืมเอาละครับช่างโดะเดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่ง เอ่อฝันว่าไปนอนโรงพยาบาลและมีเด็กมาบอกเลขคือเลขอะไรครับย้ำอีกที
สามตัวก็คือห้าเก้าสอง
อืมและสองตัว
มันศูนย์สอง
ศูนย์สองเนาะ
ครับผม
แล้วก็ท่านใดจะชอบก็อย่าลืมนะทะเบียนรถหายช่างโดะเนาะ
ครับผม
เออเจ็ดเก้าศูนย์สามเนาะ
ครับ
อืมศูนย์สองศูนย์สามใกล้เคียงกันแค่นี้เนาะช่างโดะ
ครับผม ครับผม
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณช่างโดะนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับฝันช่างโดะมีเด็กมาบอกนะครับว่างวดนี้ มันจะมาฝันงวดนี้หรือว่าฝันเก่างวดที่แล้วเอาละครับวันนี้ขอบคุณช่างโดะมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ